สวัสดีครับ ผมเจอแค่เจอครับ ผมวิดีโอนี้ก็ อี พี สี่ แล้วนะ มาฟาร์มที่พีระมิด ชั้นที่เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชั้นสี่นี่ครับ เป็นพีระมิดชั้นบนสุดแล้วแหละ แบบนี้ก็จะมีบอสโอซิลิสนะครับ แบบนี้ก็มีบอสโอซิลิส แล้วก็มีตัวหมาดำนะ การ์ดมันก็ยังขายได้อยู่นะครับ การ์ดหมาดำก็ เอ จี บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็บวก Max เอช พี อีกสิบนั่นเองนะ มันก็มีตัว mimic นะครับ อ่า การ์ดมันก็มีราคาอยู่ประมาณ M สอง M นะ อ่ะ แล้วก็ เดินมาเรื่อยๆนะครับ เจอตัวไหนอีก วิ่งดีกว่า อ่า มีตัวมัมมี่นะครับ แล้วก็มีตัวซอมบี้นั่นเองนะ มีมัมมี่ มีซอมบี้ มี มีไอซิสนะครับ เรียกมันอิทอิทได้ไหม อิทอิทอะไรอย่างนี้นะ คงไม่ใช่นั่นเอง อ่า แบบนี้ยังมีของแรกคือการ์ด mimic นะครับ แล้วก็เพชรสามกะลัดที่ตกจากไอซิส แล้วก็การ์ดมัมมี่นะครับ แล้วก็ถุงมือมัมมี่นั่นเองนะ โอเค แล้วก็ผมฟาร์มครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ได้เพชรสามกะลัดมาหนึ่งอัน แล้วก็ขยะเท่านี้นะ แล้วก็ลองไปขายกันดูนะครับว่าแบบมันจะขายได้เท่าไหร่นั่นเองนะ สำหรับ พีระมิดชั้นบนสุดนั่นเองนะ ว่ามันจะขายได้เท่าไหร่นะครับ เดินแบบนี้ก็ระวังโอซิลิสนี่ครับ บอสนั่นเองนะ ระวังโอซิลิสอันเดียวนี่ครับ เพราะโอซิลิสเนี่ยมีจูปิเตอร์นี่ครับ มันมีจูปิเตอร์ มันจูทีละสองพันสามนี่ครับ ขึ้นสิบทีก็ล่วงเลยนั่นเองนะ ก็เลยต้องระวังกันหน่อยนั่นเอง อ่ะ เอาพ่อค้ามาเอาของนะครับ ออกเงิน เอามาสองร้อยสนีนี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็มีเครื่องประดับหน่อยนึงนะก็ส่องเลยนะครับสำหรับเครื่องประดับ เป็นอะไรล่ะ อ่ะเป็นแหวนกะโหลกนะครับ แล้วก็ขายเลยนั่นเองนะ แหวนขายที่ หกพันสองร้อย นะครับน่าตกจากไอ้ตัวซอมบี้นะครับ ส่วนไอ้นี่เปลือกที่ห่อหุ้มร่างกายของไอซิสนะครับสัตว์ประหลาดเนี่ยขายอันละสองร้อยสิบหกนะ ผมฟาร์มหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้สามร้อยกว่าอันแสนกว่า เย็บ แสนสองไอมีมีเพชรแตกด้วยเนอะขายได้ถูกมากเลยนี่ครับ ก็ขายไปนี่ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่าที่เนี่ย ขยะเนี่ยพอๆกับ คุกหนึ่งเลยนะครับ คุกหนึ่งก็ได้มาแสนนึงนะแต่ชั้นเนี้ย ได้เงินเยอะสุดแล้วมั้งครับนะ ก็คือชั้นบนสุดก็ได้เงินเยอะสุดไหม นะ พอขายได้เงี้ย โอเค ก็ขายได้ทั้งหมด ไปก่อน ประมาณ สองแสนกว่าๆนะครับถ้ารวมแบบ อีลูและโอลีเข้าไปด้วยนะครับ ก็ประมาณสองแสนที่ไปสองแสนกลมๆเนี่ยตกยาเร่งละแสนนั่นเองนะสำหรับพีระมิดชั้นสี่ชั้นบนสุดชั้นนี้นะครับอ่าผมก็ลืมไปแล้วพีระมิดชั้นสามขายได้เท่าไหร่นะ <laughs> ต้องย้อนกลับไปดูนะครับเออแล้วก็วิดีโอหน้าก็จะไปบาบิลันนะ ไอ้บีรันนะครับไปแบบลองเก็บตั้งแต่ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่แล้วก็ไปชั้นห้าเลยนะครับ อ่าก็ตีไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะ โอเคแล้วก็จะมีวิดีโอหน้านะครับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามนะครับผม กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับเมื่อกดกระดิ่งแล้ว ก็กดไลค์นะครับเมื่อกดไลค์แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกได้นะครับเมื่อสมัครเป็นสมาชิกแล้วเดี๋ยวผมก็จะ stream บ่อยๆเนอะก็สามารถสนับสนุนกันได้นั่นเองนะ อ่ามี donate กันด้วยนะครับอ่ะโอเคแล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าครับไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย